ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคเกิดใหม่อย่างก้าวไกลได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ของการทำหน้าที่ในสภา และทำให้ประชาชนติดตามการประชุมสภามากขึ้น เปิดประเด็นตรวจสอบรัฐบาลหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ โอ ตั๋วช้าง สวทรงเอ สถานะรัฐมนตรีในคดี มันคือแป้ง รัฐมนตรีซุกหุ้น รวมถึงงบประมาณของกองทัพ และสถาบันกษัตริย์ แม้การซักฟอกที่เกิดขึ้นไม่อาจล้มรัฐบาลกลางสภา แต่หัวหน้าพรรคก้าวไกลเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้วหากการเลือกตั้ง สองห้าหกสอง อนาคตใหม่แจ้งเกิดได้ด้วยการเสนอแนวทางต่อสู้เชิงอุดมการณ์เพื่อยุติระบอบคสช หลังจากไม่มีการเลือกตั้งมา แปด ปี ในการเลือกตั้ง สองห้าหกหก รอบนี้ก้าวไกลยังไม่ทิ้งจุดขายเดิม โดยการนำเสนอนโยบายเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง แม้หลายพรรคการเมืองต่างแข่งขันการนำเสนอนโยบายเพื่อแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนก็ตาม ขณะเดียวกันมีมุมมองจากศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และรัฐศาสตร์ที่ฟันธงว่าเลือกตั้งครั้งนี้ก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างแน่นอน แต่ในอนาคตประชาชนจะหันมาเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายเชิงโครงสร้างมากขึ้น และมองว่าการเป็นฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลอาจจะทำอะไรได้มากกว่าการเป็นฝ่ายรัฐบาล
ผมคิดว่าผมเป็นรัฐบาลแล้วมีประโยชน์มากกว่า ตอนแรกก็คือตอนที่มีพรรคอดีตอนาคตใหม่ ทุกคนก็คิดว่าไม่เคยคิดว่าเมื่อมีผู้เล่นใหม่ มี change agent ใหม่เข้ามาในการเมืองไทยเมื่อปี หกสิบสอง ก็มองไม่เห็นว่าจะชนะยังไง แล้วก็มองเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องของความเป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันพอพวกเราเข้ามา เราก็แสดงให้เห็นว่าการเมืองแห่งความเป็นไปได้เป็นยังไงนะฮะสามารถที่จะมีจำนวนสสเข้ามาเป็นอันดับสามสามารถที่จะอภิปรายได้ด้วยข้อมูล สามารถที่จะเปลี่ยนงบประมาณจากกระดาษให้กลายมาเป็นไฟล์และดูแลภาษีพี่น้องประชาชน ผมก็เชื่อว่าขนาดเราเป็นฝ่ายค้านที่จำนวนไม่มาก เรายังทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ขนาดนี้ ถ้าเราได้เสียงถล่มทลายเข้าไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาล และทำวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยใช้เทคโนโลยี ใช้ความมีท้องถิ่น ใช้ข้อมูลในการแก้ปัญหา ผมก็ยังเชื่อว่าเรามีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่าในทำเนียบรัฐบาล